เว้ย
เฮ้ย
กูบอกว่าไม่ได้ไง ต้น
ไม่ได้ก็ไม่น่ากระตุกท้องกูขาดอีเวน
ต้น
ดีนะทอง
ทองเป็นไง
โห ไม่น่าเชื่อแม่ตักเลยว่าผมทองกินได้ โทษใจช่างดำนักหนา ขอโทษทีผมมีธุระจะถามบอกว่าเธอท้าคำหากชื่อโปรดตอบมาอยากจะรู้คำตรงที่อยากยังค่าโถคนสวย
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
พูดจาไม่พอเลยเธอโอ้ นะนะ น้องพร
ลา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 
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมพี่หนุ่มบ้านไกลขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอนลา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 เราอนงลงสวัสดยอมไปทาเจ้ากำเนิดหากคุณรอข่าวเธอทรงสถิตหน้าสวงในลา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 ลุงเพกะ
เติ้ลรอมายังไงวะ
ที่พี่เรื่องอะไร
เมื่อกี้มึงบอกปีพาดว่ามะนาวไม่มีน้ำใช่ไหม
อ้าวก็ผิดตรงไหน
น้องพร ยาวยศพระรอ
ทำไม
มาหาพ่อหาแม่มึงไง
ไอ้ห่านานๆจะมาอยุธยาทีขอกูโชว์วิชามั่งดิวะ
โอ้โห มายุทธยาร้อนยอยศพระรอเลย
เฮ้ยมึงบอกให้มันหยุดหมุนกูมึนหัววะ
มึงก็อย่าไปมองมันที่ล่ะ
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะเป็นเวลาเลย อะไรใครเรียกกูอะ
อะไรอ่ะ
ใครคะ
ใครครับอ๋อ
อ๋อ
เติ้ล
ใครครับผมแล้วพี่
เหมือนลูกเขาเครียดๆนะเติ้ล
ผมนะ ขอบคุณมากครับขอพี่ร่ำขอพี่รวยนะครับพี่ระวังไฟดูดนะจะระวังไฟดูด
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพวก
ขอบคุณนะคะขอบคุณระบบสิงจ้า
จ๋า อุ้ยรางวัลเยอะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะจ๊ะอย่าหาว่าราชานะตังค์กูก็ต้องใช้เหมือนกันข้าวหมูกูยังจ่ายไม่หมดเลย ขอบคุณมากครับ
คนก็ไม่น่าเยอะเนาะแม่ก็เลยลุกมาให้รางวัลกูไม่ได้เลย
เดี๋ยวเขาให้
อินทิรา เจ้าทำอะไร กับตังพี่หรือเปล่า
เปล่าเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้มันแค่500เดี๋ยวมันถึงเวลาเมื่อไหร่ เจ้าได้เยอะกว่านี้แน่นอน
นับว่าเป็นบุญของหม่อมฉันอินทิรา
พี่มากกว่ามั้ง
โชคดีของหม่อมฉันแล้ว ที่หม่อมฉัน ได้มีผู้ชายที่ดีอย่างเสด็จพี่ ได้อยู่เคียงข้าง คอยดูแลและปกป้องหม่อมฉัน
พี่ว่าต้องเป็นพี่มากกว่า ที่โชคดีที่สุด
เท่านี้หม่อมฉันก็ไม่เกรงกลัวต่ออะไรแล้วเพคะ
พี่ก็ไม่กลัวเช่นกันนะอินทิรา
ลืมไปไหมว่าจริงๆพวกกูก็นั่งอยู่
เออ นั่งอยู่สามตัวเนี่ย
ไลน์คุยกันไหมพระองค์ท่าน
อินทิรา
เพคะ
เจ้าอย่าหวั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างไป ในชาตินี้ข้ามัสวินจะขอสัญญา จะมั่นคงในรักเดียว จะขอรักแต่อินทิราเพียงผู้เดียวนะข้าสัญญา บัดนี้มาถึงเวลาที่เราทั้งสองคน จะต้องแยกจาก กัน แต่ว่า อินทิรา
เอาแย้ม ลำบากแหวนอีก
โอ้ย มันล่วงเพคะ มันล่วง
มือไวเหมือนกันนะอินทิรา วันนี้เราต้องจากกัน แต่ว่าการจากกันครั้งนี้ จากกันแค่กายหัวใจไม่เคยจากกัน ธรรมรงค์วงนี้ พี่จะมอบให้เป็นของแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใด พี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราครานั้นนะ
เพคะ หม่อมฉันจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีไม่ต้องห่วงนะเพคะดูแลพระวรกายด้วย
โอ้ย องค์หญิงก็หม่อมให้ติดตัวไว้พระเจ้าค่ะสายเดินทาง
ท่านผู้ชมครับสังเกต แหวนวงนี้ดีนะครับจะ